ออกซุมื้อล่ะเลขลาว
สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารทะเลพี่น้องตำทะเล มีเป็น เขาหมึกสายแล้วก็กุ้งนะครับตำแซ่บๆนะครับปลาแดกปลาร้านัวๆฝากพี่น้องอุดหนุนแหน่ก็แล้วกันนะครับปลาร้าคูโนดนะครับพี่น้อง3ขวด110บาทขวดละ40บาทนะครับ6ขวดได้ในราคา200บาทมีบริการเก็บปลายทางนำนะครับพี่น้องการันตีได้เนาะครับเนาะแซ่บนัวแน่นอนมาครับมาบัดนี้ผักบ่หลากหลายครับกลับมาบ้านมื้อแรกครับพี่น้องมื้อนี้ปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้าน ซดได้พร้อม
เพิ่ม
เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังน้ำคือหลายแท้ตำบักนี่ เติมน้ำเปล่าลงไปนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปลาร้าต้องเข้มข้นนะครับเราจั่งสิเติมได้คันปลาร้าบ่เข้มข้นก็ใส่แต่น้ำปลาร้าล่ะนะครับก็สิหลายๆแหน่ กุ้งหวานเด้งดีครับ อากาศกำลังหนาวพี่น้อง อยากกินแกงหน่อไม้สด แต่ว่ามันบ่มี มีแต่เป็นหน่อไม้
พอตาไปได้คือเก่าอันก็พอได้แกงอยู่นั่นล่ะแหนงมัน แหนงอยู่นำหน่อสูงๆมัน มันจั่งแซ่บคัก หน่อแซ่บแหนงมัน แหนงส่ำนิ้วมือเรานี่ นำแหนงกำมาแหนงไหล มันไปหาบ่ได้ หาได้ฮอดสิได้ฮอดหน่อพู้นแหล้วบ่ว่าแต่แหนง หน่อมันเกิดหลายๆก็มี
แซ่บ ซดน้ำ กุ้งไซส์ใหญ่ กุ้งคันเอามาเฮ็ดสุกเนี่ย ผมสิซื้อพวกอันแช่แข็ง อยู่ในแมคโครครับ แต่ว่าคันกินดิบเนี่ย สิซื้อเอานำตามร้านแบบสดๆอาหารทะเลเลย คือซุมเนี่ย แช่แข็งไว้ครับ มื้อนี้ขาดขนมเส้น บ่ได้ลวก ว่าแต่ตำนี่ก็หลายอยู่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ลวกเลย ข้าวเหนียว สะระแหน่ แพนด้ามาบ่ทัน มันบ่ได้เค็มคักขนาดนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าจั่งที่บอกครับ เราผสมน้ำเปล่าลงไปนำนะครับ ลองเปิดใจซิมเบิ่งครับพี่น้อง เนาะ สั่งผลิตล็อตที่ 3 แล้ว ขายดีคัก หมึกสายซื้อโลหนึ่งพู้นเดะครับ ลวกออกมาแล้วได้เอาเหยาะหนึ่ง ออนซอนกุ้ง เด้งดีคัก ลมเย็นๆ พี่น้อง ช่วงนี้อิ่มเร็วๆ คืออิ่มเร็วแท้เนาะมื้อนี้ แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าอิ่ม เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็จักโมง 4 โมงกว่า 4 โมงเช้า <laughs> มาฮอดยามมื้อเช้า มาฮอดบ้านก็ถ่ายเลย แต่ว่าอัพลงช่วง 5 โมงแลง เพราะต้องตัดต่อต้องอิหยังเนาะพี่น้อง โรยเม็ดกระถินลงไปนำ อาทิตย์หว่างหนึ่งนี่ อยู่โรงเรียนนี่ บ่มีเวลาฮอดได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง กิจกรรมแน่นเบิดอาทิตย์เลย ได้ถ่ายอยู่คลิปเดียวนะครับ อาทิตย์นั้นก็เลยได้ลงแค่คลิปเดียวนั่นล่ะ แล่นไปหยังบุบัด ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ